ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธี การสร้างภาพ Placing Photo Inside นะครับ ก็เหมือนกับการ เขาเรียก สร้างภาพในภาพนะ เป็นการเน้นจุดเด่น หรือว่าเอาภาพนั้นนะมาสร้าง จุดเด่นให้กับภาพ นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ ใช้ Photoshop นะครับ CS6 นะครับในการแนะนำ ครับก็มาทำกันเลยนะครับ ผมก็ จะใช้ภาพเดิมนะ ก็ให้ Open นะครับ ก็จะใช้ภาพเดิม นะครับ ครับ อันนี้ เราเปิดมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เรานะครับทำการ duplicate layer นะครับ ก็คลิกขวานะคลิกขวาตรง ภาพ background นี่นะครับ แล้วก็ duplicate layer นะครับ ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ตัวนี้ rectangular นะครับ rectangular marquee tool นี้นะครับ ก็เลือกมุมที่เราต้องการที่จะ เน้นหรือว่าโชว์นะครับ ผมก็จะเลือกมุมเดิมนะครับ อาจจะ กว้างสักหน่อยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ add mask layer นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จะได้จุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัวนี้นะตัวนี้ ให้เรา คลิกแล้วก็เลือก stroke นะครับ ก็ให้เลือกขนาด แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น Inside นะครับ ส่วนสีเนี่ยใครจะเอาสีอะไรก็ได้นะ แต่นี้ว่าของผมก็เป็นสีขาวนะครับ นะครับ ก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับให้เรานะครับ มาเลือกที่ตัว Drop Shadow นะครับ อันนี้ว่าให้เราติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ให้เรามาเลือกที่ Drop Shadow นะครับ ก็ปรับมุมก่อนนะ ปรับมุมกันตรงนี้นะครับ ปรับองศาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับแต่งเอาตามใจนะครับ ปรับแต่งเอาตามใจชอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะโอเคเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำตัวนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามา ติ๊กตรงนี้เห็นไหมครับ ไอ้ตรงที่เป็นลิงก์เนี่ยนะครับ ก็คลิกออกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา มาที่ตัว edit หรือไม่ก็ Ctrl T ก็ได้นะครับ เรามาที่ตัว transform นะครับ ไอ้ free transform นะครับ ก็ Ctrl T ก็ได้นะครับ คลิกไป อันนี้เราก็ปรับนะ แล้วแต่ว่าใครต้องการองศาอะไรยังไงก็เท่าไหร่ก็ปรับไปนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ enter หรือไม่ก็คลิกที่ตัวถูกนี่ก็ได้นะครับ นะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัว background นะครับ ตัว background นะครับ ให้มาที่เครื่องมือนี้นะครับ ให้คลิกที่เลือก Hue Saturation นี่นะครับ คราวนี้ก็ให้เราเลือกตัวนี้ Color Light นะครับ ครับ อันนี้คือผมก็ปรับแต่งตามนั้นเอาไว้แล้วนะครับ ก็ปรับแต่งได้ตามนี้นะครับ ก็ใครจะปรับแต่งชอบสีไหนก็ปรับ 2 เฉดสี อันนี้คือความสว่างนะครับ ความสว่าง เสร็จแล้วก็ปิดเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ background นี่อีกครั้งหนึ่งครับ คลิกขวานะครับ Duplicate Layer นะครับ ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ มาที่ตัว Filter นะครับ มาที่ Blur นะครับ มาที่ตัว Radial Blur นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วพอประมาณ แต่ว่าจะให้มันไม่นี่มาก ก็คือตั้งซูมนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับนะครับ ผมก็จะให้มันน้อยลงไปหน่อยนึงนะครับ ถ้าใครต้องการภาพที่ว่ากระจายมากๆนะครับ ก็ให้ปรับมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตัวเบรกนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ครับ ถ้าใครต้องการมากกว่านี้นะครับ ก็ไปปรับไอ้ตัวนี้ให้มันมากขึ้นนะครับ ตัวเลขมากขึ้น ภาพมันก็จะยิ่งเขาเรียกซูมนะ ซูมมากขึ้นมันก็จะเขาเรียกภาพมันก็จะกระจายมากขึ้นประมาณนี้นะครับครับผมก็แนะนำนะครับวิธีการวางภาพในภาพอีกที หรือว่าเป็นการโชว์จุดเด่นของภาพนะครับสำหรับงานบางงานที่ว่าอาจต้องใช้เทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ผมก็เน้นในการที่ทำแบบง่ายๆนะไม่เน้นรายละเอียดอะไรมาก จะได้ไม่งงนะครับ นอกนั้นก็ไปปรับแต่งกันเองมั่งนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับวิธีการทำ Placing a Photo Inside นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ